อ้าว สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ทุกคนกำลังดูผมอยู่หรอ แปลว่าทุกคนเนี่ยกำลังอยากจะดูผมจบเกม Minecraft ในคลิปเดียวใช่ไหมคือวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมเนี่ยจะมาจบเกม Minecraft ให้ทุกคนดูนะฮะคือวันนี้เนี่ยผมได้ลง Data Pack มาใหม่นะครับซึ่งเป็น Data Pack ที่แบบว่ามันโคตรเจ๋งมากเลยครับคือของอันเนี้ยผมไม่ได้เสกนะฮะคือทุกคนดูครับผมจะมีสถานะหิวแบบไม่จำกัดคือไม่หิวอะแล้วก็มีเลือด regeneration ไม่จำกัดแล้วก็มีขุดไวนะครับผมและเลือดผมจะคูณ3นะฮะดูครับ เลือดคูณ3นั่นก็เพราะว่าผมลง Data Pack ตัวนี้นะซึ่งมันจะทำให้การเล่นเกม Minecraft ของเราเนี่ยง่ายมากนะคือนี่ของพวกนี้เนี่ยมันคือของที่ไม่จำกัดแล้วผมไม่ได้เสกเองนะครับเพราะว่าคือเข้าเกมมามันจะมีให้เลยนะครับมันเป็น Data Pack นะเดี๋ยวเราดูกันเลยครับอ่ะคือเกิดมาเราจะได้ปีกได้
Okay.
blaze rod ได้ Ender Pearl มาแล้วได้ของ Netherite มานะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูถ้าทุกคนไม่เชื่อนะฮะอ่ะผมจะบินนะดูครับดูครับบินเท่าไหร่ก็ไม่ยุบโอ้โห บินเท่าไหร่ก็ไม่ยุบนะครับทุกคนผมบอกเลยอันนี้คือโคตรเจ๋งมากโอ้โหตอนนี้ผมเกิดมาใน biome น้ำแข็งนะฮะเอาเป็นว่าฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับผมจะมาทำการจบเกม Minecraft ภายใน1คลิปให้ทุกคนดูขั้นแรกนะฮะเราก็จะทำการ craft blaze powder มาเห็นไหมพอ craft ไปเนี่ยเราแบ่งของออกมาของมันจะไม่หายไปนะครับโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะแล้วก็ใส่ Ender Pearl ไปแล้วก็บราฟเขาให้นะฮะโอเค แล้วก็ปราฟเขาให้แล้วก็ปราฟเขาให้นะฮะแล้วก็แบ่งออกมาครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหว้าวแล้วก็ปราฟเขาให้นะฮะนี่ครับผมสวยนะครับผมนี่แล้วก็ใส่ไปแล้วก็ใส่ Ender Pearl นี่ครับผมเราจะได้ blaze powder มานะฮะ
Okay.
คือของเนี่ยเราโหดมากนะฮะคือดาบเราสามารถขุดดินได้ด้วยนะครับโอ้โห <laughs> ดาบก็ขุดดินได้เอาเป็นว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าในหนึ่งในคนที่เล่นเกม Minecraft เก่งที่สุดอะมันคือผมนะครับเอาทำไมมันบินไม่ได้วะเดี๋ยวขอเอานี่ครับบล็อก obsidian ก็สามารถใช้ได้แบบไม่จำกัดเอ้ยอะไรนะขอก่อนที่จะไปจบเกม Minecraft ขอดูก่อนนะจ๊ะโอ้ my god มีของอะไรให้โดมั่งหรือเปล่าวู้วู้วู้ขุดแม่งเลยนี่ไง <laughs> นี่เราสามารถโอ้โหพังทลายโว้ทานสวยเบ็ดตกปลาเบ็ดตกปลาก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยเบ็ดตกปลานี่ไงล่ะนี่ไงล่ะปั๊บได้ปลาไหมได้ปลาไหมเอ้าทำอะไรอยู่นะเพื่อน love ได้ปลาไหมโอ้โหได้ปลาไหมได้ปลาไหมโอ้โอ้โอ้โอเคไม่ใช่เวลาเล่นเดี๋ยวเรามาจบเกม Minecraft กันเลยฮะทุกคนฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปา Eye of Ender ไปนะฮะเพื่อที่ว่าจะไป หาไอ้นี่นะครับผมหาประตูแบบจบเกมนะฮะคุณผู้ชม Let's go boy let's go boy มาครับมาครับมาครับโอ้โหคือเราบินได้แบบรัวๆหูตรงนี้มันเป็นน้ำแข็งหมดเลยนี่ว่าโอ้น้ำแข็งหมดเลยเดี๋ยวเราจะพักสักหน่อยนะฮะโอ้ตรงนี้มีเรือด้วยโอ้โหมีแต่ของเจ๋งๆก็คือชอบอยู่นะก็คือก็ชอบอยู่นะเดี๋ยวเราจะไปแบบไกลๆเรื่อยๆเลยฮะคือของมันไม่จำกัดนะครับทุกคนแต่ขอบินต่ำหน่อยนะฮะบินบนนี่รู้สึกว่าพื้นที่มันจะไม่ค่อย regenerate เลยหู biome น้ำแข็งนี่นานๆก็จะสุ่มมาเจอนะเนี่ยทุกคนโอ้ my god ตกปลาไปพลางๆด้วยตกปลาไปพลางๆด้วย <laughs> ตกปลาไปพลางๆด้วยไปครับไปครับว้าวเจอพื้นดินแล้วเจอพื้นดินแล้วเดี๋ยวขอลงพักก่อนนะฮะลงพักก่อนลงพักก่อนลงพักก่อนโอเคครับผมแล้วเราก็จะปลาโอ้โหมันยังไม่ถึงอีกเหรอเดี๋ยวก่อนมันยังไม่ถึงอีกเหรอสงสัยน่าจะไกลมากนะครับทุกคนไปตามไปเรื่อยๆเย้ในที่สุดก็มาที่แผ่นดินแล้วนะฮะไปครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่ไบโอมหิมะมาดูกันว่าทุกคนเนี่ยปกติใช้เวลาจบเกมมายคราฟกี่วันกี่ปีกี่เดือนนะครับผมเรามาดูกันว่าคนที่โหดอย่างผมเนี่ยจะจบภายในกี่วินาทีไม่ใช่วินาทีหรอกมันเกินวินาทีมาแล้ว <laughs> โอเคขอจอน้อยไม่กล้าเดิมเอาเลยมาแล้วครับทุกคนมันเลยมาแล้ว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 ครับทุกคนโอเคปาไปฮะอยู่ไหนเอ่ยปาไปครับผมอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะเฮ้ยอยู่ไหนอะโอ้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวขอลงจอดก่อนนะครับขอลงจอดขอลงจอดก่อนขอลงจอดแป๊บ โอเคครับลืมไปเลือดเราเยอะนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีนึงว่ามันจะอยู่ตรงไหนรู้สึกว่ามันใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วครับคุณผู้ชมใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าน่าจะเป็นแถวนี้นะครับผมเฮ้ยแต่แบตกล้องผมจะหมดทุกคนไปแล้วแบตกล้องผมจะหมดนะครับสงสัยผมต้องปิดกล้องแล้วนะครับคุณผู้ชมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับแบตกล้องผมจะหมดเวลาโอเคครับผมขอปิดกล้องก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเล่นกันต่อนะครับผมรักทุกคนนะครับกดไลค์ subscribe ด้วยนะ
A few moments later.
Okay.
โอเคครับทุกคนแบตกล้องผมหมดโคตรซวยเลยอะแต่ว่าไอ Ender Pearl นะครับผมมันนำพามาที่นี่นะ Eye of Ender โอเคครับเราจะทำการขุดเข้าไปเลยฮะขุดเข้าไปแบบรัวๆแล้วก็นัวๆเลยขุดเข้าไปแบบนัวๆแล้วเราก็จะวางอันนี้ไปนะครับผมว่ามันจะไปทางไหนนะฮะเฮ้ยมันไปทางไหนวะ เฮ้ยมันไปทางไหนมันไปข้างล่างเหรอเฮ้ยทุกคนมันไปทางไหนอะ เฮ้ยมันไปข้างล่างสวยสวยครับทุกคนเราจะขุดลงไปข้างล่างกันแบบรัวๆนะฮะเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันจะไปทางไหนครับผมโอเคครับมันไปข้างล่างจริงด้วยรู้สึกว่า
Okay.
stronghold จะอยู่ข้างล่างนี้นะฮะโอเคครับผมเราสามารถขุดได้แบบเร็วมากเลยนะฮะทุกคนโอเคโอเค โหเราขุดได้แบบเร็วมากนะฮะเร็วจัดเร็วทันใจเลยครับผมไม่รู้ว่าหากขุดเร็วขนาดนี้เนี่ยเราจะสามารถขุดเบสเจอแล้วผมเจอแล้วฮะทุกคนผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วว้าวผมเจอแล้วครับทุกคนไปครับผมไปครับได้เวลาโอ้สว่างมากโอเคครับตรงนี้ว้าวโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองปาอันนี้ไปนะฮะโอเคมันไม่นำพาไปหาประตูนะครับผมประตูเราต้องหาเองนะฮะทุกคนอุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย Ender Pearl Ender Pearl โอ้โห Ender Pearl เหรอ Ender Pearl เหรอฮะ Ender Pearl เหรอเอ้ยไม่ใช่โอ้ยเรียกผิดไปหมดเลยมันคือ Endermite ปะโถเอ้ยโว้ย emerald ทุกคนครับผมเจอ emerald ด้วยโอเคครับยิ่งเราขุดนะฮะเราก็จะเจอไอ้ Endermite นะครับผมโอเคครับอันนี้มีแอปเปิลนะผมแต่ว่าเราไม่ต้องการเพราะตัวเรามันไม่หิวอ้าวทะลึ่งไงทะลึ่งไงดองไปทีหนึ่งดองไปทีหนึ่งโอเคครับคุณผู้ชมเมื่อไหร่จะเจอวันนี้โอ้โหหาโคตรลำบากลำเบนแสนเข็ญอุ้ยตรงนี้สวยครับผมตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องขังก็เจอแล้ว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 ก่อนอื่นก็ทุบไปนี่ก่อนเลยครับผมโอเค พอเราเจอแล้วเราก็ใส่ไปดีครับมาดูกันใส่ไปครับผมป๊าป๊าปั๊บอ้าวทำไมไม่ได้นี่ไงล่ะกระโดดจุ่มเข้าไปเลยกระโดดจุ่มเข้าไปเลยครับผมมันจะยากก็ตรงไอ้ทำลาย End Crystal นี่แน่โอเคครับทุกคนโอเคขึ้นสูงไปแตมเมอร์แตมเมอร์ขึ้นสูงไป นี่นะ นี่ไงอ๋อเลือดเราไม่ยุบนี่หว่าเลือดเราไม่มีอะไรทำเราได้ฮะโอ้โหทำได้นี่หว่าโอ้ทำได้นี่หว่าแต่เลือดเรามันจะ regenerate ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับผมได้เวลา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 ฮีโร่แล้วได้เวลาฮีโร่แล้วบินได้สูงไปเลยแตมเมอร์แล้วก็ใช้ Starburst Stream นี่ไงระเบิดไปดิไม่ใช่ Starburst Stream แต่มันคือธนูที่โหดที่สุดของเทพแตมต่างหากล่ะโดนอีกแล้วครับผมสวยครับผมมังกรกำลังทุรนทุรายทุรนทุรายกันเลยเจ้ากำลังทุรนทุรายอันนั้นโดนไหมอันนั้นโดนไหมเดี๋ยวเราจะยิงแล้วก็จะโดนเลยเพราะว่าผมเป็นนักแม่นธนูเก่านะครับผมคนครับโอเคครับยิงไปเลยครับโอ้โอ้โอ้ไม่นะโอเคครับโอเคครับโอเคครับแล้วก็ยิงนี่นะยิงไปเลยยิงไปเลย ยังซ่าไม่เลิกหรอครับไอ้น้องยังซ่าไม่เลิกหรอครับโอ้ มันจะทำให้การจบมาครับของเราเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมากเลยครับคุณผู้ชมโอเคครับผมต่อยวันพันแมนต่อยเข้าไปแล้วก็ไปเลยครับผมโอ้ฟากอ้าวชิบหายกูตกไปครับผมขึ้นไปต่อโอ้ fucking shit โอเคครับทุกคนเราจะไปในนี้นะฮะ โอเคเอาไม่ได้เฉยโอ้ my god โอเคครับนี่นะทำลายไปเด้ทำลายไปเต้ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะมังกรว่าไงจ๊ะมังกร ยังเหรอเราอะห้าเหรอเราอะนี่นะนี่นะนี่นะโอ้ดอกเดียวโอ้ เอ้ยเอ้ยดอกเดียวนี่นะนี่นะนี่นะเนี่ยบอสมึงตายแล้วมึงก็เลยซ่าใช่ไหมโอ้โหผมไม่รู้ว่าดาบมันแรงผมคิดว่าแค่ของมันไม่จำกัดนะฮะทุกคนโอ้โหเวล100โอ้โห ตันครับตันครับฮัลโหล ตันเวล100ฮะฮัลโหลโอ้ my fucking shit โอเคครับผมโอ้มีถ่านด้วยสวยครับมีถ่านแล้วก็มีไม้ไหมอะไม่มีแต่ว่าเราสามารถขุดท็อตได้นี่มาโอเคครับเดี๋ยวขอเอาท็อตมาหน่อยละกัน
Okay.
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าผมเนี่ยสามารถลักไข่มังกรมาได้นะครับผมโอเค เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการนี่ครับนี่ครับผม เราจะทำการอย่างนี้ชึบชึบแล้วก็จะทำการขุดอ้าว my god damn แล้วก็วางนี่ไปครับผมแล้วก็ขุดไปติ้งหนึ่งมันจะได้ไข่ขึ้นมานะฮะไข่ลิงไข่ลิงสมัยปะนี่ <laughs> โอเคจบเกมแล้วครับผมได้เวลากระโดดกลับบ้านนะฮะนี่นะกดไปโอเคมาเกิดตรงนี้เลยโอ้โห โอ้จบแล้วครับคุณผู้ชมมาครับโคตรไวตอนนี้ผมได้ทำการมาเยี่ยมหมู่บ้านในตอนกลางคืนนะครับผมรู้สึกว่าจะโดนพวกไอ้ monster ลวนลามธนูคือมันไม่ได้ทำให้โหดกว่าเดิมนะมันทำให้โหดกว่าเดิมแค่ดาบโอเคครับสับหัวไปเลยสับหัวไปเลยโอเคครับผมมีอะไรอยากซ่าอ้าว iron golem ได้ข่าวว่าหลายๆคลิปเนี่ยนายห้าวกับเรามากฮะนายเจอเราไปหน่อยนี่ไงนักทำลายทุกอย่างนะครับผมอะไรเป็นมิตรเป็นศัตรูฆ่าให้หมดเลยนี่แน่ <laughs> ผู้พิชิตทุกอย่างนี่ creeper ระเบิดเราซะ อยากก็ระเบิดได้ทันใจใช่ไหมไอ้พวกเวรนี่ไงระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมาฆ่าพี่ไม่ตายฆ่าพี่ไม่ตายก็อย่าหวังว่าจะได้เลี้ยงไม่โตไอ้น้องโอเคครับผมโอเคครับบินเล่นเฉยว่ายดินว่ายดินปะเนี่ยระเบิดมาระเบิดมาลุมมาลุมมาฮ่าฮ่าลุมมา <laughs> โอเคครับสำหรับ Minecraft วันนี้เนี่ยก็จบแล้วนะคลิปสั้นมากนะครับผมเป็นไงล่ะใครอยากเล่น Data Pack นี้ก็สามารถไปโหลดได้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมรักทุกคนมากๆเลยครับผมวู้ฮู้ ไม่มีอะไรทำอะไรผมได้เพราะผมแม่งโหดมาก